สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moo Mee Story ช่วงมูมีพากิน วันนี้เราอยู่กับร้าน Ginzado ค่ะ The Best of Japanese Barbecue ร้านเนี้ยค่ะเนื้ออร่อยมาก จัดว่าเด็ดเลย เราอยากให้ทุกคนให้มาลองกันนะคะ ถ้ายังไงแล้วตามไปข้างในกันเลยค่ะ ไปกันเลย เอาละค่ะทุกคนเราก็มาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้แล้วก็เราจะมาโชว์เมนูกันสำหรับอันนี้นะคะเขาก็จะมีเมนูเล่มใหญ่ก็คืออันนี้ ข้างในค่ะจะเป็นเนื้อไทยวากิวทั้งหมดเลยนะ นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีเนื้อหลายส่วนค่ะ แล้วก็จะมีข้าวยำแล้วก็มีผักยำด้วยนะ สามารถมาเลือกได้เลย แต่ว่าอันที่เราชอบที่สุดค่ะ ก็คือจะเป็นเมนู special อันนี้ค่ะ จะเป็นเนื้อวากิวนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะสำหรับตัวเราเองอะค่ะ เราไม่ชอบทานมันมาก เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเป็นในส่วนของตัวมิซูจิตัวนี้ค่ะ ใบพายนุ่มแล้วก็ไม่ติดมันเลย ส่วนตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เราชอบมากก็คือจะเป็นเนื้อส่วนท้องค่ะ มีความชุ่มฉ่ำสุดๆเลยค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่พลาดไปไม่ได้เลยก็คือลิ้นวัว ลิ้นวัวของที่นี่นะคะ นุ่มเด้งลิ้นสุดๆไปเลย เดี๋ยวถ้าเมนูอาหารมาแล้วเราก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ลืมบอกไปสำหรับร้าน Ginzado นะคะ จะมีด้วยกันสองสาขา สาขาที่เราอยู่นี่จะเป็นสาขาสุขุมวิท ยี่สิบหก นะ แล้วก็จะมีสาขาทองหล่ออีกที่หนึ่งค่ะ ที่พิเศษของสาขานี้เลยก็คือจะมีเมนู lunch set ปกติจะมี สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงนะ แต่ตอนนี้ขยายเวลาถึง สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสาม สิ่งที่เราได้ตอน lunch set ก็จะมีตามนี้เลยค่ะ โอ้ยนี่อันนี้คือเราเติมได้ไม่อั้นเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าสำหรับคนที่งบน้อยแล้วอยากลองมาทานดูนะ นี่ตอนอาหารกลางวันก็จะมีตามนี้เลยค่ะ เซตหนึ่งน่ะราคาไม่แพงเลย อยู่ที่ประมาณ สองร้อย บวกบวก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ บวกบวกเท่านั้นเองค่ะ ลองมาทานกันได้นะคะทุกคน เอาล่ะ เดี๋ยวเรารอเนื้อมาก่อนนะ แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาเนื้อจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ในที่สุดช่วงเวลาที่เรารอคอยก็มาแล้วค่ะ เนื้อมาเสิร์ฟเรียบร้อยแล้ว เรามาดูหน้าตาเนื้อกันดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไคโนมิวากิว ตัวนี้เป็นเนื้อญี่ปุ่น ที่เราบอกว่ารสชาตินุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำมาก ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นมิซูจิ น่าเสียดายมากเลยที่วันนี้ตัววากิวของมิซูจิหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไทยวากิว และอันสุดท้ายนี้ค่ะ ก็จะเป็นลิ้นวัว ซึ่งส่วนตัวแล้วเราชอบแบบราดซอสมาก เพราะว่ามันก็จะแบบมีรสชาติซอส ถ้าใครชอบความเปรี้ยวนิดๆก็บีบมะนาวนะคะ จะได้รสชาติที่สดชื่นมากขึ้นแหละ เอาละค่ะ เราก็จะเริ่มย่างจากลิ้นก่อนเลย นี่สดใสน่าทานมากค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเอาลงนะคะ เราก็มีการใส่เกลือกับพริกไทยอย่างละนิดนะคะ เพื่อดึงรสชาติออกมาให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะใช้ถ่านแล้วก็ตัวเตาไฟค่ะ ซึ่งไฟค่อนข้างแรงนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนจับตาดูดีๆนะคะ ถ้าเผลอแล้วก็ไม่หมดอดกินไม่รู้ด้วยล่ะ นี่ค่ะ ลิ้นวัว จิ้มน้ำจิ้มค่ะ กินทั้งชิ้นเหมือนเดิม กินทั้งชิ้น ลืมตักข้าวเลย มันเด้งดีจริงๆ ยิ่งเคี้ยวก็ยิ่งเด้ง สนุกมากเลยค่ะ ยิ่งเคี้ยวเด้งด้วยแล้วก็ชุ่มฉ่ำจากซอสด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยล่ะ นี่ย่างเสร็จแล้ว จิ้มน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็ใส่ปากทั้งชิ้นเลยนะ แล้วก็ตามด้วยข้าว เดี๋ยวขอเคี้ยวแป๊บนึง คือมันดีมากเลยตอนที่เราเคี้ยวใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกถึงความนุ่ม แล้วก็แบบน้ำเนื้อที่ชุ่มฉ่ำก็จะไหลออกมาค่ะทุกคน แล้วแบบมันแบบมันดีมากเลยอะอยากให้ทุกคนมาลอง เอาละค่ะเนื้อใบพายสุกแล้ว เอาล่ะเราทำเหมือนเดิมจิ้มน้ำจิ้มค่ะ แล้วก็ใส่ปากทั้งชิ้นเลยนะ ตามด้วยข้าวค่ะ เนื้อส่วนนี้ก็จะเป็นแบบส่วนที่นิ่มมากๆ ยิ่งเคี้ยวก็ยิ่งนิ่มแบบนิ่มเหมือนจะหายไปเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้มันคือเนื้อไทยวากิวนะ แต่ว่าถ้าทุกคนนะคะมาสั่งเนื้อแบบวากิวที่เป็นเนื้อใบพายนะทุกคน ก็จะแบบว่านิ่มกว่านี้อีก เอาละค่ะ หลังจากกินของคาวเรียบร้อยแล้ว เราก็มาจบที่ของหวาน ซึ่งของหวานก็คือเชอร์เบตนั่นเองค่ะ มีอยู่ในร้านเซ็ตด้วยนะ นี่รสชาติก็จะเป็นผลไม้เลย เอาล่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ อร่อยมากเลยค่ะ ได้กินหลังจากของคาวนะคะ รู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ไว้นะ ครั้งต่อไปเราจะพาไปกินอะไรกันอีก ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว